สตาร์ทไปก็บอกสีรถบอกโล
เอา มารอฟังเสียง เครื่องรถบางแด้หน่อยครับ ลูก66ชัก9
กินเหรอ
ดูประเก็นก่อนครับดูประเก็นหัวเดิมหัวเดิม เพิ่มชัก ฮะ
แรงไม่แซงควาย
แต่งแรงไว้แซงควาย บูเหลี่ยม เพิ่มสักสองดอก อ้าว ศุกร์นี้เจอกันครับ หน้าสนามไอโมบายเก่า รถไม่แรงแต่แซงให้ได้แล้วกันครับ